ครับสวัสดีครับพบกับควาญเล็กเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผมกับน้องแตงโมนะครับผม วันนี้ก็เป็นบรรยากาศค่ำๆนะครับผม หลังจากลงน้ำลงท่าอาบน้ำเสร็จก็จะมาที่หลักเดิมนะครับผม ก็จะ มีกล้วยนะครับผม กล้วยจากคุณแม่จูนนะครับผมที่ มอบให้กับน้องได้กินได้ทานนะครับผม อันนี้ก็สุกพอดีเลยกำลังหวานเลยนะครับผม พ่อควานก็นำมาให้น้องได้กินได้ทานนะครับผม ตอนเย็นๆนะครับ วันนี้ก็สุกทุกเครือนะครับผม ก็นำให้ทั้งหมดเลยนะครับผม ตอนเช้าก็รอบหนึ่งแล้วนะครับผมก็เหลือตอนเย็นนะครับตอนเย็นก็มาทางนี้ก็ หมดทุกเครือนะครับผม กินกล้วยหวานๆเลยนะครับแตงโม ครับก็กราบขอบพระคุณนะครับผมคุณแม่จูนนะครับผมที่ร่วมสนับสนุน บริจาคอาหารนะครับผมให้กับน้องนะครับผมได้ มาทานมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ขอสุขภาพแข็งแรงนะครับผมเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับผม คิดปรารถนาสิ่งไหนก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับผม วับ กำลังหวานเลยนะครับผมงอมพอดีพอดีเลยนะครับ ชอบนะครับผมแตงโมชอบ ชอบกินอาหารหวานๆนะครับผมแตงโมสวัสดีข้ากันเร็วข้ากันเร็วคนสวยเร็ว ดังๆ ข้ากันเร็ว เสียงก่อนจ้าก่อน จ้าก่อนเร็ว จ้าก่อนเร็วจ้าคุณแม่ก่อนเร็ว เร็วคนสวยเร็วจ้าก่อนเร็ว จ้าดิเสียง ดังๆก่อน ครับผม กำลังกินนะครับผม อย่างหวานเลยพอ กำลังสุกพอดีพอดีนะครับผม ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะครับผมทุกๆท่านนะครับผมจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสวัสดีครับ